สวัสดีค่ะทุกคน ไม่ได้ขึ้นไลฟ์นานทำเป็นหรือเปล่านี่ <laughs> ลองขึ้นไลฟ์ดูนะคะ วันนี้วันเกิดลุงทองคง อ้ายหวัดดีจ้า สวัสดีจ้าอ้ายอู้ยคิดฮอดเด้อค่ะ หลาก็บ่สำบายนะคะ ร่างกายบ่แข็งแรง อ้ายเห็นชัดบ่จ้านี่ ผักสวนผักงามบ่ <laughs> ต้นฟักแม้วกำลังงาม ขอบคุณหลายๆจ้าที่แวะมานะคะ อ้ายเข้ามามีมีโคบ่อ้าย นะ หาก็กินกาแฟนี่ ขอบคุณค่ะ เจ้าของวันเกิดงานเข้านะคะ วันนี้วันเกิดลุงทองคง Happy Birthday เอาล่ะหาก็เปิดเมื่อกี้นี่ เป็นยังไงอ้ายสำบายดีบ่ขอบคุณจ้าที่แวะเข้ามานะคะ ขอบคุณหลายๆที่อ้ายแวะเข้ามา นั่นนะ เดี๋ยวเขาลองเขาคอมเบิ่งมันสิได้บ่ ขึ้นเล่นๆจักขึ้นอวยพรให้ลุง ขึ้นอวยพรให้ลุง จัก สิบนาที <laughs> ขอบคุณสองล้านดวงใจจ้า
Im Job
เอามีโคอยู่ตัวนี้
Mehr Verantwortung? Mehr Gehalt?
ดูแลตัวเองเยอะๆ พี่ตาท่องสำบายดีบ่ สำบายดีจ้าอ้ายเอ่อลาขึ้นเพราะว่ามื้อนี้วันเกิดของลุงทองจ้า เอ่ออาการป่วยก็ มื้อนี้ก็ไปหาหมอมาค่าเลือดตามหมอได้เอาต้องได้กลับมาฉีดยาใส่ท้องอีกคือเก่า อาการบวมก็คือเก่าเพราะว่ามันต้องกินยาตัวนี้อยู่นะคะ ก็บ่แม่นว่าแข็งแรง พัด หล้าก็ต้องดูแลเจ้าของล่ะค่ะมัน มันโรคนี้มันบ่หาย นะคะ มันสิอยู่นำหล้าไปตลอดนั่นล่ะ เพราะว่า อั่น มื้อนี้หาก็ไปหาหมอมาไปตรวจเลือด ค่าเลือดต่ำ ก็ต้องได้ฉีดยาเข้าท้องอีกคือเก่า เทิงกินยาสลายลิ่มเลือด จั่งว่า ขอบคุณห้าล้านท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ อ้ายเด้เป็นจั่งใด บ่ได้ อั่น ไปหาไผทางใด มันเมื่อย อื้อ มื้อนี้ลม เบิ่งผักโหระพางามบ่ นี่กำลังสิย้ายนำนะคะ ลุงก็บ่ ลุงก็บ่ได้เข้า สวัสดีครับ ทำงานต่อก่อน พี่พรสวัสดีค่ะ ลุงสวัสดีค่ะ สุขสันต์วันเกิดนะคะลุง ขอให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆนะคะลุง เจ๊คนงามสวัสดีค่ะ จ้าอ้ายขอบคุณหลายๆจ้าอ้ายนิคมขอบคุณค่ะ ขอบคุณเจ็ดท่านนะคะ ไปทำงานเลยไปทำงานเถอะลุง ขอบคุณค่ะพี่พรที่แวะมานะคะ มื้อนี้พัดก็ไปหาหมอมา เจาะเลือดค่าเลือดต่ำต้องได้ฉีดยาเข้าท้องอีกคือเก่า กินยาเป็นกำนะคะ อาการบวมก็อยู่ พี่ไพสวัสดีค่ะ อุ้ยพี่อำไพขอบคุณหลายๆจ้ะพี่ ขอบคุณหลายๆที่แวะมานะคะ ไปหาหมอมาเมื่อกี้แล้วก็อัน ไปเจาะเลือด ได้กลับมาฉีดยาเข้าท้องอีกคือเก่า พี่ เจ๊ เจ๊พี่พรฝากช่องพี่ลำไพด้วยนะคะ เอ่อฝากกดติดตามพี่เขาหน่อย พี่เขามีผู้ติดตามประมาณ สามสี่คนแล้วค่ะ ลุงจ๋าสวัสดีค่ะ เบยขึ้นมาเอิ่นกันม่วนแท้ เป็นไหนพักพัดงามบ่เจ๊ เจ๊จ๋าเจ๊ เจ๊คนสวย เจ๊บาของหนู นี่หาก็กลับบ้านกินกาแฟไปน้ำ ดอกไม้ก็สวย ขอบคุณหกล้านท่านนะคะ พี่พี่พี่ลำไพอัน เบิ่งเจ้าของในเด้อจ้าพี่เพราะว่ามันอยู่ติด มันอยู่อั่นติดกับชายแดนเนาะหม้องพี่อยู่เนาะ เหม็นไปได้ล่ะค่ะลำไพขอบคุณค่ะเจ้ที่ไปอั่นตามพี่ลำไพให้นะคะ ขอบคุณค่ะพี่พร เดี๋ยวอีกอันพัดจะขึ้นประมาณสิบนาทีนะคะจะขึ้นประมาณนี้แหละเบิ่งอากาศข้างนอกเจ้เป็นยังไงงามบ่ดอกไม้พัดปลูกเองนะคะเนี่ยพี่พรเพลงพี่พรติดลิขสิทธิ์ไหมหนูจะเอามาเอาลงช่อง ช่องบองเบงโดนปิดกั้นการสร้างรายได้ค่ะ เพราะว่าโดนข้อหานำเนื้อหากลับมาทำซ้ำยื่นอุทธรณ์ไปแล้วไม่ผ่านเนี่ยหัวละผ้าเจ๊เบิงนี่พัฒนาง่ายอยู่ อันนี้อันนี้ง่ายแล้วจ้ะนี่เบิ่งฟักแมวของพัด ฟักแมวกำลังแตกยอดขึ้น ป่วยหายดีแล้วยังค่ะยังค่ะพี่พรมันมันไม่หายค่ะพี่โรคของพัดมันไม่หายเนาะวันนี้ก็พัดต้องไปตรวจเลือดทุกอาทิตย์นะคะ แต่วันนี้ไปเพิ่งไปหาหมอมา ปกติพัดจะกินยาสลายริ่มเลือดนะคะ จากฉีดเปลี่ยนเปลี่ยนจากฉีดเช้าเย็น ยาสลายริ่มเลือดต้องเปลี่ยนมากินได้ประมาณเดือนหนึ่งแต่วันนี้ค่าเลือดหนูต่ำหมอให้กลับมาฉีดใส่ท้องอีก แล้ววันที่สามสิบก็จะไปโรงพยาบาลใหญ่อีกนะคะ ไปโรงพยาบาลที่ที่เขาตรวจพบว่าพัดเป็นโรคอะไรเนาะไปตรงนี้ ต้องได้เพิ่มยาอีก เพิ่มยากินยาไปก็บวมตัวอ้วมตัวบวมอย่างนี้แหละ พัดไม่หายหรอกค่ะ ร่างกายพัดไม่ได้แข็งแรงเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะ เวลาไปเดิน เวลาไปอะไรอ่ะ ต้องระวัง ขอบคุณค่ะพี่พรเนาะงานงานบุงงานบ้านอะไรพัดก็ไม่ได้ทำนะคะ เพราะว่าอ้ายเป็นคนทำค่ะ พวกดูดฝุ่นอะไรทำกับข้าวอย่างเดียว น้ำหนักเดือนเดียว เดือนเดียวเนาะน้ำหนักขึ้นมาจากจากห้าจากจากห้าสิบกิโลสี่สิบสี่สิบแปดอะเดือนเดียวน้ำหนักขึ้นเป็นหกสิบเจ็ดกิโลพัดอะเพราะว่ามันกินยาโคอร์ติโซนตัวนี้ไงเนาะพัดก็ไม่ได้ขึ้นไลฟ์นานแล้ว วันนี้วันเกิดลุงก็เลย วันเกิดลุง Thong Kong ก็เลยมาขึ้นไลฟ์ทักทาย เป็นกำลังใจให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันทุกคนนะคะ ป่วยมาแล้วมันลำบากอย่างนี้แหละ ขอบคุณค่ะเจ้เนาะขอบคุณหกล้านท่านห้าล้านเลิฟนะคะ เดี๋ยวพัดจะไปไทยดอกไม้ไกลๆให้เบิ่งนี่งามไหมเจ้ ไปดำนาเพื่อสิ <laughs> เฮ้ยหมอให้ทำงานหนัก ตลาดยางก็ยังสิบ่ไหวอยู่ ทั้งอ้วนทั้ง อึดอัด ฟักแมวมันกำลังงามนี่เจ้เอ้ยสะอ่อนผัก ปีนี้เอ่อบ่ได้ปลูกผักหลาย เพราะว่า ปลูกมัน ปลูกบ่ทันค่ะ พี่พรพิมพ์บอกหน่อยเพลงพี่พรติดลิขสิทธิ์ไหมหนูจะเอามาลงวง <laughs> สู้สู้สู้ค่ะสุขสันต์วันเกิดขอให้มีความสุขค่ะ ขอบคุณแทนลุง Thong Kong นะคะ พี่ไพ ยังไงนะ เพลงพี่พรน่ะ ในช่องพี่พรน่ะ เพลงที่ร้องอ่ะ มันมีลิมันมีลิขสิทธิ์ไหมหนูจะเอาไปลงช่องบอง ขอบคุณค่ะพี่ลำไพ หนูไม่ได้เข้าเฟซเลยวันนี้นะ เพิ่งกลับมาจากหาหมอเนาะ บางทีก็เบื่อนะ เฟซบุ๊ก โอ้ยพูดได้ไหมช่องช่องฟ้า โอเค งั้นเดี๋ยวหนูจะไปให้ลุงโหลดให้แล้วเอามาลงเนาะ เอ่อ เงินยอดเงินก็ได้เยอะแล้วผ่านแล้ว ผ่านแล้วก็ไม่ชำระให้ ไปเห็นแล้วมันน้อยใจมันหงุดหงิดมันไม่ได้ ไม่รู้จะทำไปทำไม ทำ YouTube อ่ะ เราตอบคอมเมนต์ไม่ตอบเรานานๆมาตอบก็ได้ อันนี้อะไรต้องบังคับให้เราตอบเนาะมันเหนื่อยมัน เสียเวลามากเลยกับช่องฟ้านะต้องเอาเวลาส่วนมากมาทุ่มเทกับ ตรงช่องฟ้ามากเลยทำอะไรก็ไม่ได้ เวลาให้คนอยู่บ้านก็ไม่ คนข้างๆก็ไม่มี ต้องมุ่งมั่นอย่างเดียวโอ้ยมันเหนื่อย ขอบคุณแปดล้านท่านห้าล้านเลิฟนะคะ กี่นาทีแล้วนี่ อุ้ยสิบสองนาทีแล้วขออีกสามนาทีเดี๋ยวพัดจะลงแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพัดจะไปไปเอาให้ลุงโหลดให้แล้วเอามาลงช่องบอง ช่องบองแบงนะรายได้ค้างไว้ตั้งร้อยกว่ายูโรนี่ พี่ยูเขาตรวจสอบมาส่งเมลมาบอกว่าหนู ทำเนื้อหาซ้ำ ก็เลยปิดการสร้างรายได้หนูเฉยเลย เจ๊เจ๊อย่าเพิ่งเจ๊อย่าไลฟ์เวลาหนูเอ่อยังไม่ตื่นสิ หนูจะได้ไปโยนค่าขนมให้ พัดอุทธรณ์ไปแล้วถ่ายวิดีโอแล้วก็ ถ่ายวิดีโอแล้วก็ เอ่อทำการตัดต่อนี่ไม่ได้ไปเอาเนื้อหาซ้ำมานะการบิวอะไรฉันก็เอามาตัดต่อเองตัดต่อด้วยแคป แบบแคป เอ่อเว็บนั้นเว็บนี้พัดก็ส่งยื่นไปแล้วค่ะแต่เขาตอบกลับมา คือไม่ผ่าน ฮัลโหล คือไม่ผ่าน แล้วก็เขาจะเปิดเอ่อหนูต้องไปลบเพลงที่มันมีรูป รู้ไหมพี่พรตอนหนูทำมาพัด ช่องบ่องทำมาใหม่ๆนะไม่เอารูปนักร้องมาใส่นะผ่านนะ ผ่านโดยโดยที่หนูไม่ได้ขึ้นไลฟ์ไง แล้วพอเสร็จปุ๊บเออหนูเห็นมันรายได้ดีไงหนูก็เอาเออเอารูปนักร้องมาใส่เป็นปกเป็นเอามาใส่ทุกเพลง เป็นไงล่ะ โดนเอ่อโดนเนื้อหาซ้ำ ช่องว่องอะทำเงินให้พัชชี่เยอะเลยนะ แล้วเขาจะเปิดเขาจะเปิดเอ่อ เขาจะเปิดให้สร้างรายได้อีกคือ วันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคม ถ้าหนู ลบหรือว่าเอ่อทำความสะอาดช่องบ่องแบ่งนะ หนูกำลังไล่ลบค่ะกำลังเคลียร์ค่ะ นั่นแหละ เขาอีกหนึ่งนาทีนะคะ เดี๋ยวเจ๊จะส่งอุทอุทธรณ์อย่างถูกต้องไปให้ โอเคค่ะเจ๊ส่งมาหลังบ้านให้หนูหน่อย เจ๊เคยทำเหรอ หนูส่งไปแล้ว มันตอบกลับมาบอกว่า คุณเอามาดัดแปลงเล็กๆน้อยๆมันก็ยังละเมิดเอ่อนโยบายของเขาอยู่ดีเขาตอบมาเนาะ เจ๊ส่งมาให้หนูหน่อยหนูหาเต้ไม่เจอในเฟซนะ โอเคค่ะงั้นพัดขอตัวลงก่อนนะคะ Happy Birthday to you นะคะลุง Thong Kong ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีงานเข้ามาเยอะๆแล้วก็เอ่อมีเงินเก็บเป็นหมื่นเป็นล้านนะคะ อย่าพึ่ง โอเคค่ะอุ้ยครัวลุงบอกครัวลุงรันฟันธงเข้ามาร่วมชมด้วยครับขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เป็นปีแล้วมั้งพัดไม่ได้ไลฟ์สดเนี่ย เนาะ โอเคนะคะเดี๋ยวพัดจะเจ๊อย่าอย่าอย่าเพิ่งให้พัดลงบ่ เจ๊เฟซเก่าเจ๊ใช้ไม่ได้แล้ว แล้วเฟซใหม่เจ๊ชื่ออะไรอ่ะ เดี๋ยวหนูแอดไป เร็วๆ ทำไมอ่ะมันปิวเหรอเจ้หรือยังไง ขอบคุณนะคะครัวลุงรันพัดไปพัดไปตามพี่หรือยังไม่รู้เนาะ นาวาบุญขันไม่มีรูป โปรไฟล์โอเค แป๊บหนึ่งจะจดไว้ก่อนเดี๋ยวลืม โอเคค่ะเจ้ โอเคนะคะ งั้นเดี๋ยวพัดขอตัวลงก่อนนะคะ ขอบคุณพี่พร ขอบคุณครัวลุงรันนะคะ ขอบคุณเจวาสุดสวย ขอบคุณลุง Thong Kong ขอบคุณอ้ายนิคม แล้วก็ขอบคุณพี่อำไพนะคะ ที่แวะเข้ามา เป็นกำลังใจให้พัชชีนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ลืมเลยนี่ ขอบคุณนะคะ